Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน Mission to the Moon Saturday History นะครับ สำหรับ อี พี นี้เราได้ collaboration กับเพจ I'm from Andromeda นะครับเพจที่เขียนเล่าเรื่องราว เกร็ดน่ารู้ในประวัติศาสตร์อีกเช่นเคยนะครับ ยังไง ถ้าผู้ฟังชอบเรื่องที่ผมเล่าเนี่ยนะครับ ก็สามารถไปติดตามเรื่องราวอื่นๆในเพจ I'm from Andromeda ได้เลยนะครับ ท่านผู้ฟังครับเราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะเราก็จะเจอเรื่องที่โหดร้ายมากๆเลยนะฮะอยู่บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสงครามเอ่ยการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะฮะ เรื่องของการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ต่างๆนะครับไปจนถึงพวก mass shooting จนบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยช่างโหดร้ายจริงๆนะครับหลายคนเนี่ยเวลาอ่านเรื่องราวพวกนี้เนี่ยจินตนาการไม่ออกเลยว่า เอ๊ะเรา ในฐานะมนุษย์เนี่ยทำไมเราถึงทำกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ได้อย่างรุนแรงขนาดนั้นนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ผมกำลังจะเล่าในวันนี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้ แต่เรื่องราวอันงดงามนี้แหละจะกอบกู้ความเชื่อของเราต่อ มวลมนุษยชาติความสามัคคีของคนกลุ่มหนึ่ง ทำให้เรารู้สึกมีความหวังขึ้นอีกครั้งนะครับ เรื่องราวปาฏิหาริย์เนี่ยเริ่มต้นที่ Mac Robertson Trophy Air Race นะครับหรือว่าการแข่งขันเครื่องบินระยะทาง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย กิโลเมตรนะฮะ เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีของเมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนะครับ งานนี้จัดขึ้นในเดือนตุลาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ผู้ออกแบบการแข่งขันนี่คือเซอร์แฮโรลด์สมิธนะฮะนายกเทศมนตรีเมืองเมลเบิร์นในตอนนั้นนะครับ แล้วก็เซอร์แม็กเฟอร์สันโรเบิร์ตสัน นักธุรกิจผู้ร่ำรวยจากธุรกิจขนม โดยเซอร์แม็กเฟอร์สันเนี่ยยังเป็นสปอนเซอร์ของงานนี้ด้วย เขามอบเงินสนับสนุนในการจัดงานและรวมถึงเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ให้กับผู้ชนะนะครับ โดยมีเงื่อนไขนะฮะว่า ให้ตั้งชื่อการแข่งขันเนี่ยตามชื่อบริษัท Mac Robertson ของเขาเนี่ยนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดการแข่งขันกันสักหน่อยนะครับ ระยะทาง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย กิโลเมตรเนี่ยมีจุดเริ่มต้นที่ฐานทัพอากาศเมทัลฮอลล์ใน อังกฤษนะครับ แล้วก็แน่นอนฮะระยะทางไกลขนาดนี้ก็ต้องมีการจอดนะครับผ่านจุดจอด ห้า จุดตรงนี้นะครับจุดที่หนึ่งคือแบกแดดนะฮะเมืองหลวงของอิรักนะครับ จุดที่สองคืออัลลาฮาบัดที่อินเดียนะฮะจุดที่สามก็คือที่สิงคโปร์นะครับ จุดที่สี่คือดาร์วินนะฮะ Northern Territory นะครับในออสเตรเลียนะครับแล้วก็ จุดที่ห้าก็คือชาลส์เวลส์ที่ควีนส์แลนด์นะครับจากนั้นก็จะไปสิ้นสุดปลายทางที่สนามแข่งเฟลเมนตันที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องบินเนี่ยก็ไม่จำกัดขนาดแล้วก็กำลังเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ขอเพียงแค่มีลูกเรือและอุปกรณ์ตามที่กำหนดไว้นะครับ รางวัลมีให้ทางผู้ที่ถึงเร็วที่สุด และผู้ที่บินได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด โดยวัดจากตารางแฮนดิแคปที่จัดไว้นะครับ อธิบายคำว่าแฮนดิแคปนิดหนึ่งนะครับ เวลาเรามีการแข่งขันบางอย่างที่คนเนี่ยอาจจะมีเหมือนกับ ทักษะความสามารถแตกต่างกัน แต่ว่าอยากจะมาเล่นในรายการเดียวกันเราให้ให้มันสนุกเนี่ยนะฮะก็จะเรียกว่าก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าแฮนดิแคปนะครับ ยกตัวอย่างกีฬากอล์ฟกีฬากอล์ฟก็จะมีแฮนดิแคปคนเล่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นแฮนดิแคปยี่สิบสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับยี่สิบสี่ก็คือว่า ถ้าเกิดคุณแข่งกับมือโปรเนี่ยนะฮะ คุณได้เท่าไหร่เนี่ยคุณลบยี่สิบสี่แต้ม นะฮะแล้วก็เป็นคะแนนที่แข่งกันแบบนั้นนะครับ และแฮนดิแคปมันก็จะลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเป็นเลขตัวเดียวแล้วคนที่แฮนดิแคปศูนย์เนี่ยโดยเทคนิคก็คือคนที่เป็น professional หรือว่ามืออาชีพนั่นเอง นะครับ ข้อแม้หนึ่งข้อนะฮะ คือเครื่องบินทุกลำจะต้องมาถึงจุดหมายเนี่ยในสิบหกวันนะฮะการเริ่มแข่งขันเนี่ยเริ่มต้นตอนเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี หนึ่งเก้าสามสี่ เครื่องบิน ยี่สิบ ลำก็ทยอยกันขึ้นจากน่านฟ้าอังกฤษ มุ่งสู่จุดหมายปลายทางนะครับท่ามกลางประชาชนที่มาชมเนี่ยกว่า หกหมื่น คนเลยทีเดียวนะครับ เครื่องบินที่มาแข่งก็มีหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดรุ่นเก่า เครื่องบินลำเลียงขนาดเบา หรือเครื่องบินแข่งที่ทำมาสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะ อย่างเช่นเครื่องบินที่ชื่อว่า The Havilland ดี เอช แปดสิบแปด Comet นะฮะ รวมถึงเครื่องบินที่สร้างตำนานที่ต้องจดจำตลอดไป อย่างเครื่องบินที่ชื่อว่า Douglas ดี ซี ทู ของสายการบิน เค แอล เอ็ม เจ้าของฉายา Uiver นะครับ คำว่า Uiver เนี่ยเป็นภาษาดัตช์แปลว่านกกระสา เหตุการณ์ที่ทำให้ Uiver เป็นที่จดจำไปตลอดกาล เริ่มเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี หนึ่งเก้าสามสี่ นะครับ กลางดึกของการแข่งขันวันที่ สาม เครื่องบิน Uiver ออกจากจุดจอดที่ สี่ ก็คือเมืองชาลส์วิลล์นะฮะกำลังจะมุ่งหน้าไปที่เมลเบิร์น แต่โชคร้ายนะครับเกิดเหตุการณ์พายุฝนโหมกระหน่ำจากทุกด้าน ทุกเส้นทางการบินทั้งหมดของพวกเขาเนี่ย เจอฝนหมดเลยนะฮะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ อีกทั้งพวกเขายังตามหลัง ดี เอช แปดสิบแปด Comet อยู่ด้วยนะครับไอเวอร์เนี่ยก็ตัดสินใจมุ่งไปข้างหน้าฝ่าพายุเข้าไปนะครับมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับพวกเขาบินเข้าไปในพายุฝนฟ้าคะนอง ซ้ำร้ายเนี่ยนะครับอุปกรณ์นำทางและวิทยุสื่อสารทั้งหมดบนเครื่องบินถูกฟ้าผ่าทำลาย ตอนนั้นไอเวอร์เนี่ยเรียกว่าเปรียบเหมือนคนที่ปิดตาสองข้างเลยนะครับ กัปตันเคดีพาเมนเทียและผู้ช่วยจานโมจึงตัดสินใจบินไปทางตะวันออกโดยหวังว่าเขาจะพบกับ เทือกเขา Great Dividing นะครับเราจะได้รู้ว่าจะต้องไปทางไหนต่อ เดี๋ยวก็ดีเนี่ยความโชคร้ายของเหล่าลูกเรือยังไม่จบแค่นั้น เมื่อพวกเขาตัดสินใจที่จะบินไปทางตะวันออกได้สักพัก ลูกเรือก็สังเกตเห็นน้ำแข็งค่อยๆก่อตัวขึ้นบนปีกและใบพัด น้ำแข็งนี้จะก่อตัวขึ้นเมื่อบินในพื้นที่ที่มีละอองน้ำเย็นยิ่งยวด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าน้ำจะมีอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาแต่ยังไม่แข็งตัวนะครับยังคงสภาพเป็นของเหลวอยู่ ซึ่งเกิดได้เมื่อบินเข้าไปใน freezing rain หรือว่าหิมะที่ละลายเป็นฝนนั่นเอง และตกลงมากระทบพื้นหรือพื้นผิวที่เย็นจัดจนกลายเป็นน้ำแข็งนะครับ ลูกเรือรีบเข้ามาเตือนนักบินทันทีเพราะยิ่งน้ำแข็งเกาะยิ่งทำให้เครื่องบินเริ่มสูญเสียแรงยกและพละกำลังนะครับซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกได้ กัปตันจึงตัดสินใจหันหัวเครื่องไปยังทิศใต้นะครับพวกเขาต้องบินไปในทิศที่ไม่ได้วางแผนเอาไว้แบบไม่รู้จุดหมายปลายทาง หากดูจากแผนที่กัปตันคาดว่าเครื่องบินน่าจะผ่านเมืองโกลเบิลนะฮะ เมืองวังกาวังกาและเมืองอัลเบอรี พวกเขาหวังว่าจะสามารถลงจอดฉุกเฉินไม่ที่ใดก็ที่หนึ่งในสามเมืองนี้เพราะว่าเชื้อเพลิงเองก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ ที่สำนักงานใหญ่ของการแข่งขันในเมลเบิร์นพอรู้เรื่องว่าไอเวอร์ที่บินแบบตาบอดอยู่ตอนนี้เนี่ย ก็พยายามหาทางติดต่อกับไอเวอร์เพื่อบอกให้พวกเขาไปลงที่สนามบินคูทามุนดรา แต่พยายามทุกวิถีทางก็ไม่สามารถติดต่อไอเวอร์ได้ผ่านไปสักพักสถานีวิทยุท้องถิ่นแห่งหนึ่งก็ติดต่อเข้ามายังสำนักงานการแข่งขันแจ้งว่า พวกเขาได้รับแจ้งจากพลเมืองว่ามีเครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยกำลังบินไปทางทิศใต้ ผ่านเมืองทวองกา มุ่งไปยังภูเขาโบกอง แต่แล้วก็บินหันหัวกลับไปยังทิศเหนือนะครับมุ่งไปยังเมืองอัลเบอรี สำนักงานการแข่งขันรู้ทันทีว่าไอเวอร์กำลังหลงทางนะครับ เขาต้องหาทางติดต่อให้เร็วที่สุด ก็เลยโทรหาคลิฟตันมอตนะครับซึ่งเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์อัลเบอรีทันที สำนักงานการแข่งขันขอให้เขาช่วยฉายแสงเป็นรหัสมอสเพื่อบอกให้เครื่องบินได้รู้ว่าเขาอยู่ที่เมืองไหน แต่บรรณาธิการคนนั้นทำรหัสมอสไม่เป็น เขาเลยต้องรีบหาคนที่ใช้รหัสเป็นและหาทางเปิดไฟส่งสัญญาณรหัส เพราะต้องเป็นไฟที่ใหญ่หรือไม่ก็กินบริเวณกว้างนะครับแน่นอนว่าถ้าใช้ไฟอย่างไฟฉายเนี่ยคนบนเครื่องบินก็คงมองไม่เห็นนะฮะ บรรณาธิการรีบไปหาวิศวกรไฟฟ้าของเทศบาลผู้สามารถควบคุมไฟฟ้าในเมืองได้ และอธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังอย่างรวดเร็วนะครับ จากนั้นพวกเขาจึงไปหาคนที่รู้รหัสมอสซึ่งก็คือผู้ตรวจการไปรษณีย์ประจำเขตนั่นเอง ทั้งสามคนนี้รีบเดินทางไปยังสถานีไฟฟ้า และทำการควบคุมไฟบนถนนของเมืองทั้งเมืองเนี่ยนะครับ เพื่อส่งสัญญาณเป็นรหัสมอสว่าอัลเบอรี ในที่สุดเนี่ย ไอเวอร์ที่กำลังหลงทางก็เห็นแสงไฟแห่งความหวัง จากความพยายามของคนบนพื้นนะครับพวกเขาบินวนมาเหนือเมืองเตรียมจะหาที่จอด แต่ในสมัยนั้นเนี่ย แอลเบอรีเนี่ยยังไม่มีสนามบินให้ลงจอด นะครับ เมื่อผู้ประกาศวิทยุที่แอลเบอรีทราบข่าวนะครับเขาก็รีบไปยังสถานีวิทยุและออกอากาศไปทั่วเมืองทันที เขาพูดแบบนี้ครับเขาบอกว่าขอให้รถยนต์ทุกคัน ขับไปที่สนามแข่งม้าและเปิดไฟหน้ารถทำเป็นไฟรันเวย์ชั่วคราว เพื่อช่วยนำทางเครื่องบินในการลงจอด สิ้นเสียงประกาศไม่ถึงสิบนาทีนะครับรถกว่าแปดสิบคันก็มาถึง พวกเขาเรียงรายราวกับไฟฉายเป็นรันเวย์ชั่วคราวอย่างสวยงาม ไอเวอร์วนรอบสนามแข่งม้าสองรอบเพื่อความแน่ใจ จากนั้นก็ปล่อยพลุสัญญาณออกมาและลงจอดอย่างปลอดภัย ท่ามกลางประชาชนกองเชียร์และเจ้าหน้าที่ เต็มรันเวย์นะครับ นักบินและลูกเรือทั้งสี่คนปลอดภัยดี พวกเขารู้สึกซาบซึ้งในความมีน้ำใจและความร่วมแรงร่วมใจของชาวแอลเบอรีเป็นอย่างมาก แต่นี่เป็นเพียงแค่ จุดเริ่มต้นของตำนานแห่งความภาคภูมิใจของเมืองแอลเบอรี ในรุ่งสางวันต่อมากัปตันและลูกเรือไอเวอร์ตัดสินใจสู้อีกครั้งเพื่อชื่อเสียงของ เค แอล เอ็ม และประเทศเนเธอร์แลนด์ พวกเขาซ่อมอุปกรณ์เติมเชื้อเพลิงเตรียมตัวบินต่อ แต่พวกเขาอาจจะลืมไปว่าเมื่อคืนพวกเขาลงจอดที่สนามแข่งม้าไม่ใช่รันเวย์ พอเป็นพื้นดินธรรมดาธรรมดาแล้วก็เปียกฝนด้วยเนี่ยล้อของไอเวอร์ก็จมอยู่ในโคลนแล้วก็ไม่สามารถออกตัวได้ แต่การลากเครื่องบินขึ้นมาจากโคลนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ ใช้คนเป็นสิบคนก็อาจจะยังลากไม่ได้เลยนะฮะ งานนี้ชาวเมืองแอลเบอรีกว่าสามร้อยคนนะฮะ จึงต้องช่วยกันดึงเครื่องบินออกจากโคลน พอเครื่องบินพ้นจากโคลนตมชาวเมืองก็ต่างตะโกนร้องด้วยความดีใจ และโบกไม้โบกมือให้กำลังใจระหว่างเครื่องบินไอเวอร์วิ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้งหนึ่ง ด้วยความสามัคคีของชาวแอลเบอรีและความมุ่งมั่นของกัปตันและลูกเรือนะครับไอเวอร์ได้มาถึงเส้นชัยในสนามแข่งเฟลมิงตันเมืองเมลเบิร์นด้วยเวลา เก้าสิบชั่วโมง สิบสาม นาที เป็นที่สองรองจาก De Havilland ดี เอช แปดสิบแปด Comet ที่เข้ามาในเวลา เจ็ดสิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ แต่เมื่อเปรียบเทียบตารางแฮนดิแคประหว่างเครื่องบินนะฮะไอเวอร์ก็คว้าชัยชนะไปนะครับ ส่วน ดี เอช แปดสิบแปด ได้รางวัลเครื่องบินที่บินมาถึงเร็วที่สุดไป รัฐบาลของเนเธอร์แลนด์รู้สึกชื่นชมกับความพยายามของชุมชนอัลเบอรีเป็นอย่างมากนะครับก็เลยมอบตำแหน่งขุนนางชาวดัตช์ให้นายกเทศมนตรีเมืองอัลเบอรี รวมถึงส่งผู้แทนชาวดัตช์นำของขวัญมากมายมามอบให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือครั้งนี้ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับชาวเนเธอร์แลนด์ที่ได้ยินเรื่องราวนี้พวกเขาซาบซึ้งในการกระทำของชาวเมืองอัลเบอรีอย่างมาก จึงได้รวบรวมเงินจำนวนมากบริจาคให้กับโรงพยาบาลทั้งหมดในเขตอัลเบอรี เนเธอร์แลนด์มีการสลักแผ่นป้ายเพื่อระลึกถึงการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับสี่แผ่นนะฮะ สี่แผ่นนี้เนี่ยมอบให้เมืองอัลเบอรีสามแผ่นซึ่งก็ไปกระจายอยู่ตามจุดสำคัญสำคัญของเมืองแล้วก็แผ่นที่สี่เนี่ยตั้งอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ เรื่องราวปาฏิหาริย์นี้ได้สร้างมิตรภาพระหว่างเนเธอร์แลนด์กับอัลเบอรีนับแต่นั้นมานะครับ พวกเขายังคงติดต่อและสนับสนุนกันและกันจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว